เสื้อสีดำนะครับ เพื่อนๆในวงการรู้จักดีนะครับ ชื่อคุณยานะฮะ
รู้สึกว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งครับ ใช่ครับคือเราก็ทำงานของเราแต่ว่าเขาคือคดีมันไม่ใช่คดีที่เราทำผิดเลยผมว่ามั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิด
ยาได้ไปตอนที่เกิดเหตุเข้าไปบอกว่าชี้นำหรือชี้แนะอะไรไหมหรือไปทำหน้าที่เฉย
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรครับคือผมทำหน้าที่ในฐานะนักข่าวก็คือไปถ่ายรูปไปถ่ายภาพไปเก็บภาพอย่างเดียว
ๆ
ในส่วนข้อหาที่เราถูกดำเนินคดีเรารับได้ไหม
ระวังตรงเดี๋ยวระวังล้มรับไม่ได้ครับพี่ก็คือต้องก็เลยก็ต้องสู้กันผมปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยเพราะผมถือว่าผมไม่ได้ทำผิดเลยครับใช่ครับ
แต่ในส่วนที่ผ่านมาเราได้รับการสนับสนุนหรือว่าการชี้แนะจากใครไหม
ได้หมายถึงสนับสนุนเรื่องอะไรครับ
ในเรื่องของการเผยแพร่ในเรื่องของไปทำงาน
ยามองไงกับการถูกจับในครั้งนี้เป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพเราไหม
แน่นอนครับเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพในการทำงานในหน้าที่สื่อเป็นอย่างยิ่งครับ
แล้วยังแล้วถ้าเกิดเป็นครั้งต่อไปเวลาทำข่าวเนี้ยค่ะเราจะกล้าไปทำข่าวอีกไหม
แต่ปฏิเสธว่า เราไม่ได้รับการสนับสนุนจากใครใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้รับการสนับสนุนจากใคร
ใช่ครับผมมาทำงานของผมครับผม
ตามหน้าที่เลย
ใช่ตามหน้าที่ครับ
ไม่ได้ชี้นำว่าให้เขาพ่นตรงนี้ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ได้ชี้นำเลยครับผมถ่ายรูปอย่างเดียวครับผม
แล้วตรงนี้เราจะเรียกร้องอะไร
ระวังล้มระวังล้ม
กับการที่เราถูกดำเนินคดีเนี่ย
เราอยากมองยังไงกับการโดนคดีในครั้งนี้
ผมมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งครับ เป็นการปิดปากหรือว่าทำให้เป็นตัวอย่างในการ
แป๊บนึง
ไม่ให้สื่อ
พี่ตำรวจให้เขาพูดก่อนได้ไหมพี่
ไม่ให้สื่อทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใครกลั่นแกล้งเรามองว่าใครกลั่นแกล้ง
ก็คนที่ฟ้องนั่นแหละครับ ใช่ครับ
ใครเป็นเจ้าของคดีใครเป็นคู่กรณีเรา
ในหมายคือเป็นสน.พระราชวังครับ
มองยังไงกับคดีมันผ่านมาเป็นปีแล้วถึงโดนเกือบปี
ใช่ครับคือหมายเขาออก22พฤษภาแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้เหมือนกันครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ยังคงยืนหยัดจุดยืนในการทำงานสื่อต่อไหม
โทษที ยืนยันในการต่อสู้ใช่ไหมโทษทีทำสื่อต่อไหม
นี้เราจะไป กล้าที่จะไปทำงานต่อไหมยังจะเป็นสื่ออยู่ไหม
มัน ยังทำหน้าที่ต่อเหมือนเดิมครับผม
ยังจะทำสื่ออยู่ต่อ
ใช่ครับ เพราะว่าผมก็มั่นใจว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งคือแค่นี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดี
แล้วเราจะฝากอะไรถึงสื่อมั้งไหมในการทำหน้าที่
ถึงคนอื่น
ถึงคนอื่นๆนะ
ก็ทำหน้าที่ต่อไปครับคือเขาก็ ทำร้ายเราได้แค่นี้แหละ
โอเค
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
คือถ้าพี่ให้สิทธิ์ผมพูดเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยพี่พี่จะรีบไปไหนครับ
เดี๋ยวคุยนี่คุยข้างกรง
พี่ให้ผมมานั่งมานอนรอทั้งวันเลยนะพี่ได้ผมรีบไปไหนขอผมพูดก่อนได้ไหม มันก็เป็นสิทธิ์ของผมไหม
พี่ให้เขาสิทธิ์พูดได้ไหมพี่ตำรวจ
ก็คุยตรงนี้แล้วมันเป็นอะไรพี่ก็อยู่ตรงนี้ผมไม่หนีพี่หรอก ถูกไหม
โอเคไหม
โอเคไหม
ทุกคนมีสิทธิ์จะพูดนะพี่
ได้ไหมตำรวจ
ทุกคนมีสิทธิ์พูดนะพี่
ใช่ใช่
ใช่แล้วพี่จะเบียดจะบังอะไร
ไม่ได้เบียดบังหรอกครับ
ก็พี่ทำอยู่เนี่ยขอผมพูดได้ไหม
ก็รีบเพราะว่าร้อยเวรรอที่
ผมนอนรอมาทั้งคืนแล้วพี่ พี่รออีกนิดนึงเป็นไรไหมอ่ะไม่เกิน5 นาทีเลยถ้าพี่ปล่อยสบายๆเนี่ย
อืม ว่าไงตำรวจน้องเขา
ขอ 5 นาทีได้ไหมครับ
น้องเขาจะชี้แจง
อ๋อ 5 นาทีก็5 นาที
5 นาที
แค่นั้นเองพี่เนี่ย
ได้โอเค
ยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้แหละครับผม
อ่า ครับ ในส่วนตรงนี้เรามองว่าการดำเนินคดีเนี่ยเราไม่ได้รับความเป็นธรรมยังไงบ้างฮะ
คือผมมองว่าข้อหามันเป็นการกลั่นแกล้งครับคือสมรู้ร่วมคิดคือผมไปทำงานนะครับมันเป็นสมรู้ร่วมคิดไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
แล้วการไปทำงานเนี่ยมันมีใครชี้แจงอะไรไหมในตอนกรณีที่ทำงานหรือว่ามีใครสั่งการให้เราไปยังไง
คือมันเป็นหมายที่ต้องตามแหล่งข่าวอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ
คือผมตามแหล่งข่าวคนนี้มานานสักพักแล้วไม่ใช่คนเดียวผมตามแหล่งข่าวหลายคน
อืม
ซึ่งพอมันมีหมายลักษณะนี้ผมก็ต้องไปเพื่อรายงานสถานการณ์ตรงนั้นครับ
เออ
อ่า
วันนั้นน่ะเราได้มีการสนับสนุนหรือยับยั้งอะไรในการกระทำของ
ไม่มีครับผมไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรไม่ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเพราะว่าผมถือว่าผมมาทำงานในการบันทึกภาพเท่านั้น
อืม
เราอยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์
ใช่ครับ
มีการชี้นำมีการพูดไหมว่าให้พ่นตรงนี้หรือไม่พ่น
ไม่มีเลยครับ
อืม
ถ้าเขาเอาคลิปกล้องไม่มีเลยครับ
พ่นตรงนี้หรือไม่พ่น
อืม
ถ้าเขาเอาคลิปกล้องวงจรปิดมายืนยันก็คือในนั้นก็จะเห็นว่าผมไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรเลยผมบันทึกภาพอย่างเดียว
แล้วอุปกรณ์หรือว่าสิ่งอะไรต่างๆเนี่ยเขาเตรียมมาหรือว่ายังไงเขามายังไงกับใคร
อันนี้ผมไม่ทราบครับผมไปถึงก็คือเขาพ่นไปแล้วโดนจับกำลังโดนจับแล้วแล้วผมถึงไปถ่ายรูป
อืมแล้ว
แล้วในตอนที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเราไว้ในฐานะส่งเสริมเขาเอาเหตุผลอะไรมาให้เราเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนการกระทำผิดอ่ะ
ไม่มีเหตุผลเลยครับเขาแจ้ง
อืม
เขาแจ้ง
แค่ว่าผมไปสมรู้ร่วมคิดในการ ทำลายโบราณสถาน
อืมสมรู้ร่วมคิดโดยเรามีการเผยแพร่ภาพอะไรด้วยหรือเปล่า
เขาแจ้งอย่างนี้ไหม
เขาไม่ได้แจ้งตรงนี้ครับ
เขาไม่ได้แจ้ง
เขาแจ้งว่ายังไงขอ wording หน่อย
เขาแจ้งแค่ว่ามีข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการทำลายโบราณสถานให้เสื่อมเสียแค่นี้ครับ
เขา เอาหลักฐานอะไรหลักฐาน
หลักฐานอะไร
ตอนนี้ยังไม่เห็นหลักฐานเลยครับ
อะไรมา ในสิ่งที่เขาชี้แจงกับเราเขาต้องมีหลักฐาน
เขาไม่ได้ชี้แจงอะไรมากกว่านี้เลยพี่
เขาแจ้งแต่ว่าไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเราทำผิดใน
ใช่ครับในชั้นแรกในชั้นประกุมคือมีแค่นี้ครับ
แล้ว
เอกสารที่เขายื่นให้มีอะไรไหมนอกจาก
นะครับ 5 นาทีแล้วครับ
5
หมาย
มีแต่หมายอย่าง
นาทีแล้วครับ
โอเคครับผม
เดียวครับ
ไม่มีเอกสารภาพถ่าย
ยังไม่ถึงเลยพี่จับเวลา
ไม่มีครับผม
หลักฐานบันทึกเสียงอะไรไม่มีเลย
อยู่
ไม่มีเลยครับ
อีก2 นาที
วงจรปิดมีไหม
ไม่มีครับผม
วงจรปิดมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยที่ให้ผมดูครับ
มองว่าการฟ้องในครั้งนี้ทำให้สื่อมวลชนทุกคนหวาดกลัวไหม
อืม
เออ ถ้าเอาผมแล้วกันตอนนี้ผมไม่ได้กลัวครับผมก็ถือว่าผมยังทำหน้าที่อยู่แล้วผมก็จะทำต่อครับ
อืม หลังจากนี้จะดำเนินการต่อเดินทางไอ้เดินสู้ต่อไหม
แน่นอนครับ
อืม
ตอนเบื้องต้นนี่คือปฏิเสธ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับแล้วก็ปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหาเห็นว่าเมื่อวานนี้โดนข้อหาเพิ่มด้วย
อืม
ก็คือผมปฏิเสธพิมพ์ลายนิ้วมือเพราะผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทำผิดเขาก็เลยแจ้งข้อหาเพิ่มฝ่าฝืน
อืม อืม
คำสั่งเจ้าพนักงานครับ
นอกเหนือจากเราแล้วยังมีคนอื่นโดนในคดีอย่างเราไหม
มีพี่เป้ประชาไทยครับโดนเหมือนกัน
ลักษณะ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่ครับ
ไปยังไงวันนั้นไปพร้อมกันนัดหมายกัน
ไปเจอกันที่งานหน้างานครับ
เออ
ใช่
อ๋อเดินเดินไปไอโดนข้อหาเดียวกัน
ใช่ครับ
แล้วแนวทางของเขาล่ะ
ยังไม่เจอหน้าเลยพี่ยังไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยครับคือเขาจับแยกตั้งแต่ที่สน.แล้ว
ยังไม่ได้คุย อ่าฮะเหมือนกันไหมกับการที่เขาก็ไม่ได้มีหลักฐานหรือว่าอะไรหรือยังไม่ได้คุยอะไรเลย
ยังไม่ได้คุยเลยครับ
โอเคเนาะ5 นาทีแล้วเนาะ
โอเคพี่
5 นาทีแล้วนะพี่เนาะโอเคนะมา
โอเค
2 นาที
ได้
โอเคนะ
45 วิ
เราให้เกียรติกันให้เกียรติกัน
โอ้ยมันเกินแล้วครับ
โอเค
ผมให้แล้วก็ต้องให้
โอเคนะ
โอเคพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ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 
ขอบคุณค่ะ
ให้เกียรติกันให้เกียรติกันนิดนึง
ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าที่
เอาด้านไหนครับไปเจอกันที่ศาลครับ
ไม่ได้สั่นพี่ มันต้องประกันตัวไหมยา
ต้องยื่นประกันที่ศาลครับเมื่อคืนประกันในชั้นสอบสวนที่สน.ไปแล้ว
คัดค้านใช่ไหม
เขาไม่ให้
คัดค้านครับใช่ครับ
เราใช้อะไรประกัน
หลักทรัพย์ครับ
กี่บาท
เห็นทนายยื่นไป 70,000 ครับ
70,000นะ
ใช่ครับ
โอเค
พี่ยายืนยันว่าจะทำหน้าที่สื่อต่อไปใช่ไหม
ยืนยันทำหน้าที่ต่อครับ
โอเคครับ